หลาย ก็เหมือนกับกายสังขาร กษัตริย์คือจิตวิญญาณ เป็นประธานแก่ร่างอินทรีย์ บทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ที่อัญเชิญมานี้ ดูเหมือนจะสรุปความหมายของคำว่า พระมหากษัตริย์ได้อย่างดีที่สุด
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตัดสินพระทัยยอมรับพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ เป็นประมุขของสยามประเทศ ย่อมหมายถึงวิถีชีวิตของพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนที่พระองค์ทรงรัก แม้จะต้องทรงเสียสละความพอพระราชหฤทัยส่วนพระองค์ ก็ทรงยินดีที่จะอุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อประเทศชาติและประชาชน ดังที่พระสหาย เมื่อครั้งทรงศึกษาที่
This case, we had a chance to,
โลซาน
to speak about solution and uh,
Professor พิคาร์ดได้ กล่าวถึงพระองค์
the work we was we are doing. And incidentally, I like to mention that at university, the, I remember you, the, the, the king was studying uh, uh, science, chemical, and I studied uh, uh, political and economical science. And then he became a king, and he, he, he had to practice more uh, political science than uh, natural science. And I turned also, and I, I uh, at that time I, I chose a scientific uh, direction, and I worked with my father.
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนครเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ต่อมาหลังจากที่ได้เข้าพิธีราชาภิเษกสมรสแล้วณวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงรับบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณี พระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานแก่มหาชนนั้นไพเราะงดงามนักหนา และเป็นพระสัจวาจาที่ทรงเปล่งมาจากพระราชหฤทัยว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
เมืองไทยเมื่อเริ่มต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้น บ้านเมืองยังไม่เจริญรุดหน้าอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ได้เสด็จออกเยี่ยมพสกนิกรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศ เสด็จไปถึงเมืองใดก็ตาม ผู้คนล้นหลาม พากันมาเฝ้าชมพระบารมี หลายแห่งมาเฝ้ารอกันแต่เช้า กว่าจะเสด็จพระราชดำเนินถึงก็เป็นเวลาบ่ายใกล้เย็นแล้ว แต่ก็ไม่มีใครย่อท้อ ต่อให้ร้อนแสนร้อน ในใจก็สงบร่มเย็นด้วยพระบารมี ใครมีอะไรที่เป็นของดีของงามตามความคิด ก็นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ตั้งแต่ดอกไม้ดอกหนึ่ง เรื่อยไปจนถึงห่อข้าวเหนียวห่อน้อย ด้วยวิตก เกรงไปว่าจะทรงหิวพระกระยาหารระหว่างทาง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพลาง ก็กราบบังคมทูลไปพลางว่า เห็นว่าพ่อกับแม่ไปไกล กลัวว่าจะหิว น้ำใจอันงดงามบริสุทธิ์นี้ ยิ่งทำให้พระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยผูกพันอยู่กับชาติและพสกนิกรของพระองค์แนบแน่นขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นยังได้ประจักษ์แก่พระราชหฤทัยว่า ราษฎรทั้งหลายยังต้องการพระมหากรุณาธิคุณอยู่อีกมาก แผ่นดินนี้ยังมีเรื่องที่จะต้องมานะบากบั่นและฟันฝ่าอุปสรรคอีกมากมายนัก ด้วยชีวิตในดินแดนชนบทที่ห่างไกล ทุรกันดารยังยากไร้ ขาดแคลนไปซะทุกอย่าง ขาดทั้งความรู้ ปัจจัย การศึกษา ขาดน้ำ ที่ทำกิน และที่สำคัญคือ ขาดการได้รับความเหลียวแลเอาใจใส่ ทุกข์ของประชาชน ก็คือทุกข์ของแผ่นดิน เหตุใดประชาชนยังเป็นทุกข์ ทำอย่างไร ประชาชนจึงเป็นสุข และทำอย่างไร ประชาชนจึงเป็นสุขยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทรงตระหนักอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ ประทับอยู่ท่ามกลางพสกนิกรผู้ยากไร้ของพระองค์ เสด็จรอนแรมไปในทุกแห่งหน เพื่อจุดความสว่างในความมืด เพื่อดับทุกข์และสร้างสุข ขจัดความยากไร้แร้นแค้นให้เป็นความสุขสมบูรณ์
แต่ลำพังการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเป็นครั้งคราว ย่อมไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้โดยเด็ดขาด จึงทรงดำเนินพระบรมราโชบายแก้ปัญหาที่ต้นตอของปัญหา ด้วยเหตุนี้โครงการตามพระราชดำรินับร้อยนับพันจึงเกิดขึ้นทุกหนแห่งในพระราชอาณาจักร ซึ่งล้วนมีแนวทางมุ่งแก้ปัญหาหลักสำคัญของชาวชนบททั้งสิ้น โดยเฉพาะการพัฒนาแหล่งน้ำอันเป็นหัวใจของการเกษตร เพื่อยกระดับความอยู่ดีกินดีของราษฎร จะเปรียบไปแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือจอมทัพผู้ทำสงครามขจัดความยากจน ความไม่รู้ตลอดจนความเจ็บไข้ได้ป่วย ยุทธวิธีและอาวุธที่ทรงใช้ก็คือการพัฒนา ซึ่งมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นพื้นฐานสำคัญ พระองค์ได้ทรงศึกษาและค้นคว้าอย่างจริงจัง เพื่อที่จะได้ทรงทราบว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประเภทใดจะช่วยเอื้ออำนวยประโยชน์ต่องานชนิดใด ซึ่งเป็นผลทำให้ทรงพระปรีชาสามารถที่จะพระราชทานพระราชดำริต่อกิจการด้านต่างๆได้อย่างถูกจุด ถูกเป้าหมาย ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและอำนวยประโยชน์สูงสุด เทคโนโลยีที่ทรงเลือกใช้เพื่อการพัฒนานั้นไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่มีราคาแพงเกินกำลังของชาติและราษฎร หากแต่เป็นเทคนิควิธีการง่ายๆที่ทรงทดลองด้วยพระองค์เองจนได้ผลที่ต้องการแล้ว จึงทรงแนะนำชักจูงให้ราษฎรเจริญรอยเบื้องพระยุคลบาท สวนจิตรลดาได้กลายมาเป็นศูนย์กลางแห่งการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการทดลองทางวิทยาศาสตร์มาโดยตลอด นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา Professor พิคาร์ดพระสหาย ซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงและมีผลงานเป็นที่ยอมรับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และทั่วโลก ทั้งยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางน้ำและปัญหามลภาวะสิ่งแวดล้อม ได้กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
But in spite of this, uh, I could note that the king uh, remained uh, with a very scientific mind, and which is very important for a king to know about science, because you know that science is now uh, leading the world, so to say, and if a, if a chief of the state or the, uh, or the, or the king doesn't know anything about science, it is very difficult for him. And he's having studied chemical uh, and natural science at the university, he kept his mind very, very scientific, so it helped him, and he knows that science is important for the development, the future development of his people.
I know it explained me, for instance, that he was uh, uh, studying artificial rain, either to, to pro produce rain when it is too dry or to uh, stop the rain possibly uh, for the future, because it's still difficult, of course, uh, when it is too much rain. I was very glad and to see that the king was very much concerned about this problem, which is a major problem for every country, uh, uh, whatever, whatever the, the, the main activity of the country is. It can be industrial country, it can be an agricultural country. Uh, uh, it is important to keep good water and to keep a, a good air, a good atmosphere. And uh, although the problem of air depends maybe more about the, the, the very big area, because on the winds, the, the pollution, air pollution can pass from one country to another one. Water pollution is a problem which is typically a national problem, and uh, His Majesty the King is, is very much concerned and is trying to do the, the best possible for uh, his country.
ชาวต่างประเทศต่างพากันถวายพระราชสมัญญาว่า กษัตริย์เกษตร กษัตริย์พัฒนาผู้หาได้ยากยิ่งในโลก แม้สถาบัน เอ ไอ ที ก็ประจักษ์ในความจริงข้อนี้ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทอง เฉลิมพระเกียรติคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระปรีชาสามารถเลิศล้ำในการนำชนบทให้วัฒนา แต่สำหรับคนไทยนั้น พระองค์ทรงเป็นยิ่งกว่ากษัตริย์ ทรงเป็นยิ่งกว่านักพัฒนา เพราะทรงเป็นทั้งนักอนุรักษ์ นักฟื้นฟูสิ่งดีงามที่บรรพบุรุษของไทยได้สร้างสรรค์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารค ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่ พระองค์ท่านมิได้ทอดพระเนตรไปข้างหน้า เพื่อจะให้ก้าวหน้าแต่ถ่ายเดียว ยังทรงเหลียวดูอดีตอันดีงามของชาติไทยอยู่ตลอดเวลา ด้วยทรงตระหนักว่า อดีตคือรากฐานของปัจจุบันและอนาคต
พระราชภาระที่ทรงบำเพ็ญ ล้วนเป็นพระราชกรณียกิจที่ไม่มีกฎหมายฉบับใดๆบังคับให้ทรงกระทำ แต่หากเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริง เป็นพระราชกรณียกิจที่ไม่มีวันสิ้นสุด เคยทรงเปรียบเทียบหน้าที่ของพระองค์กับหน้าที่ของนักข่าว เมื่อครั้งเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา เมื่องานของนักข่าวเรียบร้อยก็หมดหน้าที่กลับบ้านเป็นตัวของตัวเองได้ แต่หน้าที่ของพระองค์ต้องทรงเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีเวลาหมดหน้าที่ไปได้ อาจจะกล่าวได้ว่าเกือบไม่มีพื้นที่แห่งใดเลยในประเทศไทยนี้ ที่พระองค์ไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินไปถึง ไม่ว่าจะทุรกันดารสักปานใด ก็ยังทรงปีนป่ายขุนเขา ข้ามห้วยน้ำลำธาร ทรงผจญต่อสายฝนและปลิง ทากรินไร หรือแม้กระทั่งต้องเสี่ยงภัยอันตรายในเขตผู้ก่อการร้ายขณะสถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤตก็มิทรงหวาดหวั่น ทั้งยังได้มีพระราชดำรัสกับเจ้าหน้าที่ว่า ราษฎรเขาเสี่ยงภัยกว่าเราหลายเท่านัก เพราะเขาต้องกินอยู่ที่นั่นเขายังอยู่กันได้ แล้วเราจะขลาดแม้จะไปเยี่ยมเยียนทุกสุขของเขาเชียวหรือ นี่แหละคือน้ำพระทัยของในหลวง และด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์แก่ใจของชาวเขาทุกเผ่าจึงพร้อมใจกันขนานพระนามพระองค์ว่า เจ้าพ่อหลวง นับเป็นชัยชนะที่พระองค์ทรงได้รับจากราษฎรสามัญชน เป็นชัยชนะที่บริสุทธิ์สะอาดยิ่ง ครั้งหนึ่งบรรดาผู้ตามเสด็จยังจำได้ถึงรอยแย้มพระสรวล ขณะที่ประทับอยู่ริมถนน เพื่อให้ราษฎรได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด ชายชาวชนบทผู้หนึ่ง ได้คุกเข่าลง และเอื้อมมือไปจับข้อพระบาทอย่างมั่นคงฉับไว แล้วหันไปประกาศบอกแก่เพื่อนรอบนอกว่า ใช่พระองค์ทรงมีกระดูก แน่นอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือบุคคลธรรมดานี่เอง รู้จักร้อน รู้จักเย็น มีเจ็บปวดเหมือนเช่นราษฎรทั้งหลาย แต่การที่ทรงเข้มแข็งและมีพระอุตสาหะวิริยะมิได้ทรงย่อท้อต่ออุปสรรคหรือพยันตรายใดๆเลยนั้น ก็เพราะทรงมีพระราชหฤทัยแน่วแน่ ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์
ที่นี่เราเราสละเป็นผู้
พระราชปณิธานอันแรงกล้านี้แผ่ขยายไปสู่ผู้ใกล้ชิดพระยุคลบาทนับแต่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ชื่อว่า เดินตามรอยเท้าพ่อคงจะเป็นคำตอบได้ดีว่าทำไมในหลวงจึงต้องทรงงานหนักมากถึงเพียงนี้ ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด พาเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว ทึบ แผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้ว และเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัวงู เสือและหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม
ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอกที่มีความรื่นรม และความสบายสำหรับเจ้า ทางของเรามิได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้วว่า น้ำตำเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้าเปรียบดั่งทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำน้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียว เปรียบดังเพชรบนมรกตที่แสดงความงามเต็มที่ เพื่อมนุษยชาติจงอย่าละความกล้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิดถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ คงไม่มีผู้ใดในแผ่นดินนี้ปฏิเสธได้ว่า พระราชจริยาวัตรพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณนั้นหมดจดงดงาม กว้างใหญ่ไพศาล จนไม่อาจมีผู้ใดมาประมวลกล่าวได้อย่างถูกต้องและสมพระเกียรติได้ เวลาที่ผ่านมา สี่สิบ กว่าปีในรัชกาลนี้ ได้พิสูจน์ให้คนไทยเห็นชัดแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมั่นคงยิ่งนักในพระราชปณิธาน เราจะไม่ละทิ้งประชาชน ความเจริญงอกงามที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย มิได้เกิดขึ้นอย่างเทพนิยาย หรือด้วยพระฤทธานุภาพมหัศจรรย์บันดาล หากเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งราชธรรมในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงงานหนักมาโดยตลอด ทรงทุ่มเททั้งกำลังพระวรกาย กำลังพระสติปัญญา แม้กระทั่งพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ด้วยทรงเห็นทุกสุขของราษฎรสำคัญเหนือประโยชน์สุขส่วนพระองค์ ยามใดที่ราษฎรทุกข์ร้อน ฝนแล้ง ก็พระราชทานฝนหลวงช่วย น้ำท่วมปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ได้ ก็ทรงจัดระบบชลประทานระบายน้ำให้ พืชพันธุ์หลายอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นกันมาแต่ก่อน ก็ได้ลิ้มรสหรือชื่นชมเป็นบุญตา อาชีพสุจริตหลายอย่างก็เกิดขึ้น เพราะพระมหากรุณาธิคุณเป็นหลักชัย ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า พระองค์จะเป็นที่รักของราษฎรเพียงใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มิได้ทรงครองสิริราชสมบัติแต่เพียงอย่างเดียว เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ทรงครองใจของราษฎรเป็นนิรันดร์